อะไรเนี่ย ชนแล้วหนีเหรอ นี่มันที่ไหนเนี่ย แล้วเราต้องโทรหาใคร นี่มันเขตของโรงพักไหน
จริงไหม
แม่ สายนั้นไม่น่าใช่ของจริงนะ เขาอาจเป็นมิจฉาชีพ
แล้วแม่จะติดต่ออายัดบัญชีหรือขอความช่วยเหลือที่ไหนดีล่ะลูก
คนไม่พอเลยพี่ วันเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะจนทำไม่ทัน
พี่ว่าเราจะต้องหาคนช่วย แต่จะจ้างแรงงานต่างด้าวมีกฎหมายอะไรบ้าง
ก็ไม่รู้
ใช่
เขาบอกว่าต้องมีเอกสาร ต้องแจ้ง ต้องทำให้ถูกต้อง ไม่งั้นโดนปรับอีก ข้อมูลก็เยอะไปหมด แล้วเราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนเนี่ย
เราไปโดนใบสั่งตอนไหนนะ นี่ ของจริงหรือเปล่า
สวัสดีครับ ขออนุญาตสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินเล็กน้อยนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไง ว่าเป็นตำรวจจริง
รถหายจริงเหรอ ทำไมเป็นแบบนี้ เราต้องทำยังไงก่อนดี ต้องไปแจ้งความก่อน แล้วเอกสารที่ต้องใช้อยู่ตรงไหนบ้าง ต้องใช้สำเนารถ ใช้บัตรประชาชน แล้วตัวจริงอยู่ไหน
นี่มันปืนของพ่อจริงๆเหรอ ถ้ามันเป็นปืนจริง เราต้องทำยังไงต่อ
ขอถามอะไรหน่อย ถ้าเจอปืนมรดกในบ้านต้องทำอะไรตามกฎหมายบ้าง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้วยความห่วงใยจาก ท่านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และท่านพลตำรวจเอกนิรันดร เหลื่อมศรี รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอแนะนำ
แอปพลิเคชันตำรวจห่วงใยประชาชน Police Care Smart Law for Everyone ง่าย ครบ จบในแอปเดียว
พร้อมบริการการใช้งานมากมาย อาทิเช่น บริการหน้าหลัก เตรียมตัวไปสถานีตำรวจ กฎหมายน่ารู้ คู่มือการขึ้นทะเบียนผู้ไกล่เกลี่ย คู่มือประชาชน แจ้งอายัดบัญชี และข้อมูลจุดบริการทางหลวง
บริการด้านตำรวจ ตรวจสอบข้อมูลเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค้นหาสถานีตำรวจในพื้นที่ความรับผิดชอบ ค้นหาสถานีตำรวจใกล้ฉัน ตรวจสอบข้อมูลสถานีตำรวจ บริการข้อมูลของฉัน ข้อมูลใบสั่ง ข้อมูลบันทึกประจำวัน ข้อมูลคดีอาญา ข้อมูลคดีจราจร ข้อมูลคดีออนไลน์ บริการเสริม ข่าวสารและการอัปเดตที่น่าสนใจ
วิดีโอความรู้ที่น่าสนใจ
แต่เราอยากเอารถไว้ต้องบอกเขายังไง ไม่ต้อง
Police Care รวมทุกบริการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไว้ในแอปเดียว เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และโปร่งใส ไม่ว่าจะตรวจข้อมูลเจ้าหน้าที่ ค้นหาสถานีตำรวจ ตรวจสอบคดี เอกสารส่วนตัว หรือรับข่าวสารที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน
Police Care ง่ายครบจบในแอปเดียว แอปพลิเคชันเพื่อพี่น้องประชาชน
แอปพลิเคชัน ตำรวจห่วงใยประชาชน Police Care Smart Law for Everyone ง่าย ครบ จบในแอปเดียว